เมื่ออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถูกลืมไว้ใต้ทะเลทรายกว่า สามพัน ปี ณ ดินแดนที่แม่น้ำไนล์หล่อเลี้ยงชีวิต ผู้คนที่นี่สร้างอาณาจักรสุดอลังการ ด้วยแรงศรัทธาในเทพเจ้า และอำนาจของฟาโรห์ที่ถูกยกย่องดังเทพ พวกเขาสร้างพีระมิดที่ยังยืนหยัดถึงทุกวันนี้ โดยไม่มีเครื่องจักร ไม่มีคอมพิวเตอร์ มีเพียงแรงงานนับหมื่นและคณิตศาสตร์ล้วนๆ พวกเขาเชื่อในโลกหลังความตาย ทำมัมมี่เพื่อให้วิญญาณกลับมาได้ ใช้อักษรเฮียโรกลิฟที่ไม่มีใครอ่านออก จนกระทั่ง สองพัน ปีต่อมา เราถึงถอดรหัสได้จากศิลารอเซตตา แล้วอียิปต์ก็ล่มสลาย ถูกยึดครองโดยมหาอำนาจอื่น อารยธรรมที่เคยเรืองรองกลายเป็นตำนานฝังทราย แต่สิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ก้อนหิน คือบทเรียนของความยิ่งใหญ่ ศรัทธาและคำเตือนที่ว่าไม่มีใครคงอยู่ตลอดกาล แม้แต่เทพเจ้าก็ยังคงถูกลืม อียิปต์โบราณไม่ได้หายไปไหน แต่รอให้คนฟังเรื่องราวของมันอีกครั้ง ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสิ่งใหม่ๆ เพราะประวัติศาสตร์ไม่เคยหยุดเล่า